สวัสดีเหล่าเด็กหนูทั้งหลายผม FAKER T ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงกับยาราไนก้าและชินยาราไนก้าถ้าคุณเป็นเด็กในปี สองพันสิบ คุณอาจจะพอรู้จักกับเรื่องนี้ ถ้าคุณได้เห็นภาพนี้ นี้ นี้ ไม่ก็ภาพนี้ คุณก็จะแบบ อ๋อจำได้สิ คำเตือนในน้องบ้าวคลิปนี้เป็นงานละเอียดและมีเนื้อหา สปอย และถ้าใครอยากดูภาพอุบาทตาอุบาทใจพวกนั้น ก็เชิญปิดคลิป แล้วไปดูภาพพวกนั้นได้เลยเพราะว่าอุบาท อยากให้เปิดให้พวกมึงดูด้วย ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตอนปลายนั้นมีชายคนหนึ่งชื่อว่ายามากาตะยูจินั้น ได้ทำการสร้างหนังสือการ์ตูนที่มา ซึ่งเป็นหนังสือการ์ตูนที่เป็นแนวเกย์ซึ่งก็ได้ทำการตีพิมพ์ในนิตยสารบาราสกุ ซึ่งเขาบอกว่าผมค่อนข้างได้ใช้ความอดทนมากเลยนะในการทำหนังสือการ์ตูนอย่างนี้น่ะเพราะว่าบาราสกุนั้นเป็นนิตยสารเกย์ซึ่งมันทำให้ผมนั้นไม่แปลกใจเลยที่คุณยามาคาวะจุนอิจินั้นจะปิดหน้า ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนแฟนคลับเล่นเกย์ถ้าตอนนั้นผมอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเขานะผมก็คงรู้สึกไม่สบายใจอึดอัดใจแล้วก็คงแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยประมาณนั้นเหมือนกันนะ พูดมาตั้งนานยังไม่เข้าเรื่องกันเลย ไม่เป็นไร อดทนรอก่อน นี่คือหนังสือการ์ตูนบางส่วนของคุณยามาคาวะจุอิจิ ซึ่งส่วนใหญ่จะเห็นว่าเป็น one shot และบางเรื่องนั้น ก็จะเป็นเส้นเรื่องหลักของการ์ตูนเรื่องชินยาราไนก้าด้วย ซึ่งการ์ตูนเรื่องหลักที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือ Kuso miso technique หรือแปลเป็นภาษาไทยได้ว่ากลและวิธีลับ แล้วก็เข้าถึงช่วงที่ผมไม่อยากทำที่สุด ใช่แล้วมันคือการ สปอย ผมไม่อยากทำเลยเรื่องนี้ โดยตัวเอกของเราเนี่ยมีชื่อว่ามาคาชิมิชิสตะซึ่งเป็นเด็กคนธรรมดาคนหนึ่งเลยล่ะ แต่ที่ไม่ธรรมดาของเขาเลยก็คือ การที่เขาแบบเป็นเกย์แบบไม่ถาวร ซึ่งมันก็คือเพศลื่นไหลนะคุณก็รู้แล้วเขาก็แบบเออปวดขี้ว่ะ และตอนที่มาซาคินั้นกำลังเดินไปเข้าห้องน้ำเขาก็ได้เจอกับไอ้หนุ่มรูปงามนามอาเบะกำลังนั่งไขว่ห้างอยู่ ในขณะที่มาซากิกำลังคิดว่าไอ้เฮียนี่แม่งหล่อจังเลยวะขณะนั้นอาเบะแม่งก็ลู่ซิบลงลู่ซิบลงแล้วน่าสถานะแบบว่าไม่ได้สนใจอะไรเลยคือแบบ มันทำได้ไงวะ มันกล้าทำได้ไงวะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ แล้วตัวของอาเบะนั้นก็ได้พูดคำที่น่าจดจำเป็นอย่างมากเลยคือยาราไนก้าซึ่งแปลว่าจะทำไหมล่ะ แล้วทั้งสองคนนั้นก็ไปกระหน่ำตอร์ปิโดกันในห้องน้ำซึ่งพระเอกแม่งก็นึกได้ว่าเออห้องน้ำเนี่ยดังเรื่องเกย์จบแล้วกับ Kuso miso technique ซึ่งเป็นการ์ตูนจบในตอน ซึ่งก็นั่นแหละนะ เกย์จบไปแล้วกับความ what the hell bro ของ Kuso miso technique ซึ่งเป็นการ์ตูนในตอน และจะมาพูดถึงกันก็คือมันเป็นมีมได้ยังไง จุดเริ่มต้นมาจากไหน จุดเริ่มต้นที่ทำให้มันเป็นมีมนั้นเริ่มต้นในปี สองพันสอง ซึ่งได้มีการเปิดโพลของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นการเปิดโพลว่าคุณชอบรูปเกย์ไหนมากที่สุด และถ้ารูปเกย์ไหนได้คะแนนที่สุดจะให้ผ่านไปได้ ซึ่งรูปที่ชนะนี่ก็คือรูปนี้ซึ่งผมก็ไม่แปลกใจหรอกเพราะว่ามันมีไอ้หน้านี้มาด้วย ซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ช่างเป็นมีมที่ ถ้าจู่ๆคุณไปเจอภาพนี้ครั้งแรกเป็นไง โอ้โหขำขำตายฮาแต่ตอนนี้เป็นไง เงียบกริบไม่ขำแล้ว และด้วยความนิยมของภาพสุดปากนั้นทำให้มันกลายเป็นมีมครั้งแรกใน channel ที่มีชื่อว่าฟูตบะ Channel และก็ได้แผ่ขยายอิทธิพลไปยังนิช Channel และ เอ็น เอ็น ดี โดยมีมของยารานาก้าในช่วงต้นนั้นจะเป็นการที่มีคนเอาหน้าของอาเบะตอนโดนเสียบหรือไม่ก็ตอนเก๊กหน้าหล่อไปใส่ในภาพอื่นๆ
เออ
เช่นภาพนี้ภาพนี้ และในช่วงต้นของปี สองพัน นั้นก็มีคลิปพวกนี้ปล่อยออกมาบน YouTube และ เอ็น เอ็น ดี ซึ่งมันมีคลิปคลิปหนึ่งที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือคลิปคลิปนี้ ซึ่งก็น่าจะพูดถึงได้ยาวพอตัวนิดหน่อย คุณเห็นการ์ตูนนี่ไหมไอการ์ตูนเนี่ยคือการ์ตูนที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Kuso miso technique ซึ่งก็ สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด โดย fan-made นะ ซึ่งก็ในช่วงต้นมันก็ไม่มีอะไร แต่ผมจะพูดถึงช่วงท้ายที่มันเป็นการรวมเหล่าผองเพื่อนของชินยาราไนก้ากัน คุณลองดูฉากการเซนเซอร์นี่สิ ฉากการเซนเซอร์นี่คือแรงบันดาลใจของชินยาราไนก้านะ เขาเซ็นเซอร์ไอ้ตรงนั้นด้วยการใช้ดอกกุหลาบปิด โอ้โห ดอกกุหลาบ มันคิดได้ไงว่าขนาดกูยังคิดไม่ได้เลย กูยังเอาภาพดำๆแปะๆอยู่เลยเนี่ย พ้องเพื่อนคนแรกเลยก็คือไอ้หนุ่มเสื้อขาวที่มาจากเรื่องโคคิโออิกิโชเซนเซโคคิโอคุ ซึ่งก็รู้อะว่ากูอ่านผิดอะใช่ มันอ่านยากมากเลยนะ และนี่ก็คือเหล่าตัวการ์ตูนที่พอดังๆจากนักเขียนคนเดียวกันได้แก่โอโกโตะการิไอ้หนุ่มผมแดงไว้ผมทรงฮอกนั่นแล้วก็สุดตึง แล้วก็ไอเด็กหนุ่มหน้าปลายทุ่งซึ่งตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้แล้วผมไม่ได้อ่านอะไรขนาดนั้น แล้วก็ผู้พันยอดรักใช่มันชื่อผู้พันยอดรักจริงๆนะ ซึ่งในตอนจบของการ์ตูน fan-made เรื่องนี้ก็ถือว่า happy ending และใช้ได้พอตัวเลย ซึ่งผมก็มองว่าสนุกอยู่นะถ้ามันดีกว่านี้น่ะคุณเห็นไอ้โทโมะผมแดงคนนี้ไหมไอ้ชายคนนี้ก็เป็นคนที่ผมจะมีพูดเรื่องเยอะหน่อย เขามาจากโอโตโกการิ บทบาทของเขาในโอโตโกการินั้น ในตอนเช้าจะเป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่พอตอนกลางคืนเมื่อไหร่ เขาจะแปลงร่างปกป้องยามรัตติกาล เขาจะกลายเป็นไอ้โทมฮอคโรคจิต ตัวละครในชุดพระนี่ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขามาจากไหน แต่ผมเดาว่าจะมาจากเรื่องเด็กหนุ่มหน้าปลายทุ่งประมาณนั้นนะ แต่ก็ไม่ได้มีบทสำคัญอะไรมากหรอก แล้วก็เหล่าพลทหารเสื้อเขียวพวกนี้ก็มาจากเรื่องนายพลยอดรัก ซึ่งก็มีบทบาทในเรื่องชินยาไนก้าด้วย ซึ่งชินยาไนก้าเป็นการ์ตูนนะเผื่อคุณไม่รู้ และก็มีบทในช่วงท้ายเท่านั้น ซึ่งช่วงอื่นก็ไม่มีอะไรมากหรอก และความปั่นของชาวญี่ปุ่นยังไม่แค่นี้ด้วยการนำเพลงบาลาไลก้าของคุณคาซึมิโคฮารุมานำเป็นเพลงล้อเลียน ชื่อว่ายาราไนก้าลงในเว็บไซต์นิโกนิโกโดกะและขยายต่อมาใน YouTube และโซเชียลมีเดียอื่นๆ
やらないか。ゆらりゆらり揺れている男心ピンチ、かなりかなりやばいのさ、助けてだりんくらくらり。やらない。
ถ้ายังไม่เชื่อเดี๋ยวก็เลยมีเวอร์ชั่นไทยออกมาในปี สองพันสิบ เดี๋ยวเปิดให้ฟัง
ยารานาอิกาความรู้สึกความไว้วันมันต้องการจะทำอะไรบางอย่างที่นอกรูปแบบเอาแล้วสิสวยแล้วไงมันเริ่มจะตั้งตรงช่วยฉันให้สบายด้วยนะได้ไหม darling
やらないか。よかったのか、ホイホイついてきて。
いいんです。僕、安倍さんみたいな人、好きですから。
それじゃあ。
ようお兄さん、女とイチャつくのもいいが、男と強烈な一発をやるのもいいもんだぜ。
ใช่ครับมันถูกสร้างเป็นอนิเมะซึ่งสร้างสรรค์โดยอนิเมะโตเกียวและสตูดิโอคิงกิโอและก็จะจำหน่ายโดยสตูดิโอลีโอ เอาล่ะจะจบคลิปแล้วยังไม่ได้ใส่สปอนเซอร์เลยใส่เลย ดี เค Shop ร้านเติม Robux เดทสามซึ่งเดทสามมันคือเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ และก็ยังรับฟาร์ม map ต่างๆในเกม Roblox ด้วยซึ่งผมก็ไม่อยากสปอนเซอร์อะไรอย่างนี้แต่เขาจ้างมาแล้วก็เอาทำวะผมรู้ว่าผมไม่สามารถทำสปอนเซอร์ดีๆได้ไงผมถึงไม่อยากคิดแพงนี่แหละที่คุณได้พอใจไหม โอเคผมจะไม่สปอยมากแล้วกันแต่ผมจะเล่าเรื่องว่าฉากนี้อิงมาจากหนังสือการ์ตูนเรื่องไหนของคุณยามาคาวะจุนอิจิโอเคความน่าตกใจอย่างแรกของเรื่องชินราไนก้าเลยก็คืออายุกลุ่มเป้าหมายที่แนะนำคือเด็กสิบสองปีขึ้นไปมันเป็นไปได้ยังไงมันควรจะเป็นสิบห้าปีไม่ใช่เหรอถ้าจะให้ดีอย่างนั้นน่ะ โอเคทางทีมงานเขาได้บอกว่ามีการใส่เนื้อเรื่องเสริมเพื่อทำให้คลิปมันยาวขึ้นจากหนังสือการ์ตูนรวมเล่มของยามาคาวะจุนอิจินั่นก็คือเรื่องอู้หูยามาจุนเซเลคชั่นยาราไนก้าในปีสองพันสิบหก ฉากเสริมแรกมาจากเรื่องบาราสกุคาคุเรนโบว์ ฉากต่อมามาจากเรื่อง Kuso miso technique ฉากนี้ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้แต่ในชื่อภาษาไทยมันชื่อว่าเรื่องในน้ำแล้วก็ยังมีพี่ผมโทโมฮอคจากเรื่อง Otoko gari เข้ามาแจมด้วยแล้วก็ผู้พันจากเรื่องจิโกกุโนชิตาทาจิและนี่ก็คือเรื่อง Otoko gari จะเห็นได้ว่ามีภาพที่ชัดเสียงพากย์ที่ดีกว่าเรื่องชินราไนก้าเยอะพอตัวเลยนะแต่ผมจะสปอยเรื่อง Otoko gari เนื่องจากว่าชินราไนก้านั้นแก่เกินเกรียนเขาทำไปแล้วผมจะไม่ทำซ้ำกับเขาคนใส่สูทสีดำเนี่ยชื่อว่าริวจิส่วนคนใส่เสื้อสีขาวนั้นไม่มีชื่อแต่ทั้งคู่เป็นตัวเอกเหมือนกันนะและทั้งคู่ก็เป็นพี่น้องกันด้วยในช่วงเช้าที่ทำงานของริวจินั้นริวจิก็แบบเออหัวหน้าหัวควยอะไรก็ไม่รู้เจอแต่เรื่องแย่ๆแล้วหนำซ้ำน้องชายยังจะมาตามล่าตัวเองด้วยเพราะตัวเองเป็นไอโทมฮอกโรคจิต แล้วจากนั้นริวจิก็ตามตามล่าหาเหยื่อแต่ก็มาดันมาเจอกับน้องชายตัวเองที่กำลังปลอมตัวเป็นคนธรรมดาอยู่แล้วน้องชายตัวเองก็แบบฮะอะไรเนี่ยพี่ชายเหรอเนี่ย แล้วพี่ริวจิแกก็บอกว่าลองเปรียบเทียบหน้าฉันกับนายดูสิไอ้น้องบ่าว แล้วน้องของริวจิก็จะเหวอแล้วริวจิก็จะบอกว่างั้นเอาเป็นว่าเรามา เซเก็กกันเถอะ แล้วตัวเอกของเรานั้นก็จะปิ้วๆใส่รูทวารของพี่ชายตัวเองแล้วก็สังหารพี่ชายตัวเองได้ สำเร็จ แล้วก็เสียใจว่าทำไมพี่ชายกูเป็นไอโทมฮอกโรคจิตนั่น ในส่วนของการให้คะแนนผมคิดว่าเรื่องชินราไนก้าเนี่ยมันดูที่จะเป็นเรื่องแบบมั่วซั่วมากเกินไปประติดประต่อมากเกินไปและที่สำคัญนะมันแต่งดูไม่เนียนด้วยซึ่งมันเป็นการเชื่อมเรื่องแบบลวกๆซึ่งมันไม่ค่อยมีอะไรอย่างว่าที่เราต้องการเช่นการเออเซเก็กกันอะไรขนาดนั้นให้เราเห็นชัดๆซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าจะตัดคะแนนได้พอตัวเลยฉะนั้นผมจะให้คะแนนเรื่องชินราไนก้าไว้ที่สี่เต็มสิบ และการให้คะแนน Otoko gari ที่เพิ่งดูไปไม่นานมานี้นี่เพิ่งจบไปก็คือผมให้คะแนนสัก เจ็ดเต็มสิบแล้วกันเนื่องจากว่าภาพมันค่อนข้างสวยแต่เนื้อเรื่องมันอะไรวะแต่เนื้อเรื่องก็ตามต้นฉบับนะและเสียงพากย์มันก็ดีด้วยแต่ว่ามันดูที่จะ ไม่ค่อยให้อภิรมย์สักเท่าไหร่เพราะว่าเนื้อเรื่องมันก็ และผมขอใช้การเป็นที่ควายที่สุดของยูทูบเบอร์นั่นก็คือ ถ้าคุณชอบก็กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วย